พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาครับ คุณค่าและความประเสริฐของเดือนชะบานมีอะไรบ้าง และสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้และศึกษาในเรื่องของ ข้อปฏิบัติ ตามแบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือที่เราเรียกว่าภารกิจของท่านนบีในเดือนชะบาน มีสุนนะห์ของท่านนบีได้ปฏิบัติอะไรไว้บ้าง แน่นอนว่าเดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่8ก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนนะครับสาเหตุที่เราเรียกว่าชะบานนะครับในสมัยยุคยาฮิลียะห์ เดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่ชาวอาหรับนะครับได้แยกย้ายกันกระจัดกระจายกันไปหาปัจจัยยังชีพ นะครับบ้างก็ออกไปศึกสงครามนะครับเพราะว่าหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้น ได้หยุดการทำสงครามในเดือนรอญับนะครับซึ่งเป็นเดือนที่ต้องห้ามและแน่นอนว่าความประเสริฐและการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์หลายอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นที่ได้กระทำเอาไว้ในเดือนนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการถือศีลอดในเรื่องของความประเสริฐว่าเดือนชะบานนั้นจะเป็นเดือนที่ คุณค่าอามัลอิบาดะห์ จะถูกนำเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในรอบปีพี่น้องผู้ศรัทธาครับหะดีษบทหนึ่งที่ ท่านอุซามะห์บินเซด ได้กล่าวว่ากอละกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ลัมอารากะตะซูมุชะฮรันมินัชชูฮูดมาตะซูมุมินชะบาน กอละซาลิกะชะฮรุนยัฆฟะลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอน วะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอุฟีฮิลอามาลอิลาร็อบบิลอาลามีนฟะอุฮิบบุอัยยุรฟะอะมัลีวะอานะซออิม นี่คือคุณค่าและความประเสริฐของเดือนชะบานนั่นเองนะครับพี่น้องครับหะดีษบทนี้นะครับท่านอุซามะห์บินเซดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ได้กล่าวถามท่านนบีว่าฉันไม่เคยเห็นท่านนบีเนี่ยถือศีลอดในเดือนใดมาก เหมือนกับที่ท่านนบีนั้นได้ถือศีลอดในเดือนชะบานเลยนะครับซึ่งเป็นคำถามของท่านอุซามะห์ว่าเนี่ยฉันไม่เคยเห็นท่านนบีนะครับถือศีลอดในเดือนใดเลยทั้ง12เดือนเนี่ยนะครับมากเท่ากับเดือนชะบานนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบคำถามของท่านอุซามะห์บินเซดบอกว่าแน่นอนว่าในเดือนนี้นะครับมนุษย์ส่วนมากจะหลงลืมซึ่งอยู่ระหว่างเดือนรอญับกับเดือนรอมฎอนนะครับและแน่นอนว่าท่านนบีได้กล่าวว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานทั้งหลาย จะถูกยกขึ้นเสนอแก่พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกและนบีก็บอกว่าฟะอุฮิบบุอัยยัรฟะอามัลีวะอานะซออิม ฉันชอบที่จะให้การงานของฉันนั้นถูกยกขึ้นในสภาพที่ฉันนั้นถือศีลอดด้วยนะครับนี่คือคุณค่านะครับหะดีษบทนี้บันทึกโดยอันนะซาอีเชคอันบานีบอกว่าเป็นหะดีษฮัสซันนะครับอิหม่ามอิบนุกอยยิมกล่าวว่าการงานในรอบปีนั้น จะถูกยกขึ้นสู่ฟากฟ้าในเดือนชะบานนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ส่งเสริมให้เราถือศีลอด นะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วก็เป็นการ ขมักเขม้นในการกระทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและปรารถนาที่จะทำคุณงามความดีเพื่อว่าที่จะให้ คุณค่าของอามัลอิบาดะห์นั้นถูกตอบรับและถูกนำเสนอขึ้นอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ